ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ เรื่องเล่าเอาม่วนครับวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์จืดเช่นเคยครับโอ้ผมหันครัวนะครับของวัตถุมงคลต่างๆวางอยู่นี่วันนี้บอกว่าอาจารย์จืดอาจารย์เฉลิมพงษ์เนี่ยนะครับเปิ้ลจะมาเล่าเรื่องอะไรอย่างนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันครับ
เรื่องเล่าเอาม่วนครับ ครับ ครับก็ห่างหายกับไปเมินนะครับสำหรับรายการเรื่องเล่าเอาม่วนนะครับ
ครับ
ที <coughs> นี้เราก็กลับมาละนะครับ ด้วยภารกิจต่างๆเนาะ
ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความพิเศษ
ครับ
นะครับอ่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ <coughs> จังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ย ก็มีโอกาสอันดีเนาะ
ครับ
ในเรื่องของการได้รับนะครับในเรื่องของโอกาสนะครับเรื่องของการนำเอาพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ อ๋อครับ
มาประดิษฐานที่บริเวณหอคำหลวงเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการอัญเชิญนะครับ มาให้ชาวเชียงใหม่ได้กราบได้ไหว้
ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็มีความพิเศษนะครับ ก็คือมีการอัญเชิญในเรื่องของพระอรหันตธาตุด้วยนะครับ ก็คือประกอบไปด้วยว่ามีพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะอ่าก็เฮติกได้มีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้กับเขาครับ
เวยครับบัตตันได้ไปสักคำครับผมไหว้ผ่านจอทีวีครับ
วัดท่านเนาะนะครับ อ่าแต่ก็คงจะเห็นจากข่าวนะว่าคลื่นมหาชนเนี่ยพุทธบริษัทที่มีความรุ่มใสศรัทธาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปกราบไปไหว้อย่างล้นหลาม เสียดายนิดนึงก็คือ <coughs> เวลาค่อนข้างจะจำกัดไปหน่อย
ครับ
นะครับ ทีนี้พอมีพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมานะครับประดิษฐานให้คนเชียงใหม่ได้กราบไหว้ก็เลยมี เอฟ ซี นะครับเรื่องเล่าเอาม่วนหลังไมค์เนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงพระบรมสารีริกธาตุกับพระอรหันตธาตุเนี่ยคืออย่าง
อ๋อครับ ครับ
วันนี้นะครับรายการเรื่องเล่าเอาม่วนของเรานะครับ ก็เลยจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆนี้นะครับ ในตอนที่ชื่อว่า ตำนานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ และพระอรหันตธาตุ
อืมครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าพระบรมสารีริกธาตุคืออย่าง ก็ต้องตอบแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับก็คือ
ครับ
พระบรมอัฐิหรือกระดูกของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ส่วนคำว่าพระอรหันตธาตุ ก็คือกระดูกหรืออัฐิของพระภิกษุสงฆ์ภิกษุณีนะครับ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ นะครับ
อืม
ที่ได้บรรลุคุณธรรมนะครับ ก็เรียกว่าพระอรหันตธาตุ แต่ทีนี้นะครับจากที่ฟังครูบาอาจารย์ท่านกล่าวมาเนี่ยท่านว่าคำว่าพระธาตุนะครับ
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นได้ในแง่ของคนที่ประพฤติปฏิบัติดีนะครับ อย่างเช่นในแง่ของ <coughs> การบำเพ็ญตนเองในหลักของพระพุทธศาสนา <coughs> ครับถ้าเข้าถึงคุณธรรมนะครับอ่าก็คือเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นก็คือเป็นพระโสดาบัน
ครับ
อ่ากระดูกนะครับหรืออัฐิเนี่ยก็จะมีการแปรสภาพหรือเปลี่ยนสภาพ
อืม ครับ อืม
เนื่องจากว่ามีการพัฒนายกระดับจิตใจเนาะนะครับธาตุขันธ์ก็มีการพัฒนาหรือมีการฟอกมันบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็ต้องย้อนกลับไปสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็คือพระสมณโคดมเนี่ยท่านยังมีพระชนชีพอยู่
อืม ครับ
นะครับพระผมทราบว่าหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ
ครับ
ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยพระองค์ท่านก็โปรดเทศสอนเวไนยสัตว์ถึงสี่สิบห้าปี พอถึงบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับเมื่อพระชนมายุ ใกล้แปดสิบพรรษาแล้วเนี่ย พระองค์ท่านก็เกิดในเรื่องของการเสื่อมในเรื่องของสังขารร่างกายตามกฎพระไตรลักษณ์เนาะก็แก่ชราเหมือนคนแก่ทั่วๆไป
ครับ
พระองค์ท่านก็เลยปลงพระทัยนะครับที่จะนะครับปลงสังขารนะครับก็คือจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับในอีกสามเดือนข้างหน้า นะครับโดยมีการเสด็จเดินทางไปยังเมืองกุสินารานะครับในปัจจุบันนี้เนาะนะครับแล้วก็
ครับ
ทำการประทับที่นั่นจนครบกำหนดสามเดือนนะครับพระองค์ท่านก็ได้นะครับ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะที่เมืองกุสินารา
ครับ
พอท่าน ดับขันธ์ปรินิพพานเสร็จนะครับ กษัตริย์ผู้ครอบครองเมืองนะครับกุสินาราคือกษัตริย์ที่เขาเรียกมัลลกษัตริย์นะครับก็มีการทูลเชิญพระพระสรีระสังขารนะครับมาทำการประกอบพิธีศพ นะครับโดยมีการดำเนินก็คือ อัญเชิญพระบรมศพเนี่ยกลับเข้ามาในเมืองกุสินารานะครับแล้วก็มีการทำพิธีศพเยี่ยงพระมหาจักรพรรดิราช
อืม
นะครับก็คือเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เนาะ
ครับ
ตามในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาบอกว่ามีการดำเนินการก็คือมีการนำเอา ผ้าผืนใหม่นะครับและสำลีนะครับทำการชุบและห่อ พันพระสรีระสังขารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงจำนวนห้าร้อยชั้น
ครับ โอ้
นะครับแล้วต่อด้วยการนำไปห่อคลุมด้วยผ้านะครับซึ่งเป็นผ้าที่ทอขึ้นพิเศษเขาเรียกผ้าอัคคีโทวัน
ครับ
ก็คือเป็นผ้าที่โทจากอ่าทอจากโลหะซึ่งสามารถทนไฟได้
โอ้
ครับหลังจากนั้นก็นำเอาพระสรีระสังขารที่ถูกห่อหุ้มนะครับนำมาวางบนรางนะครับแล้วก็บรรจุน้ำมันนะครับที่เป็นน้ำมันหอม
ครับ
นะครับแล้วก็มีฝาปิด นำไปวางบนกองพระจิตการ
ครับ
นะครับก็คือกองเหมือนกองฟืนแต่เป็นกองฟืนไม้หอม
ครับ
นะครับและทันใดนั่นเองครับตามตำนานในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาก็บอกว่าบังเกิดเป็นไฟทิพย์ที่เกิดจากเตโชธาตุ
อืม
อ่าไม่ได้มีใครไปชุดเนาะเกิดไฟขึ้นมาแล้วเปลวไฟเนี่ยก็ได้เผาไหม้จิตการก็คือกองฟืนกองไฟเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับพอเผาไหม้เสร็จนะครับก็บังเกิดฝนทิพย์ มาดับกองจิตการต่างๆที่มอดดับลงไป
อืม ครับ
พอหลังจากเสร็จต่างๆเรียบร้อยนะครับก็มีการเปิดดูนะครับในรางที่มีการบรรจุนะครับสรีระสังขารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ปรากฏว่าเกิดนะครับปรากฏเป็นพระอธิธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่มีบรรจุมีข้อความบันทึกไว้เนาะว่าที่มีลักษณะที่เป็น กระดูกที่ไม่แตกหักเนี่ยจำนวนเจ็ดพระองค์
ครับ
นอกเหนือจากนี้ก็มีการแตกออกเป็นเม็ดเล็กๆน้อยๆนะครับมีหลายวัณณะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ปะปนไป
อืม
มีหลายสีนะครับเช่นสีดอกพิกุล สีดอกมะลิ มีสีวรรณะสีทองนะครับ
อืม
จำนวนได้สิบหกทนาน
ครับ
นะครับทีนี้เรามรกษัตริย์เนี่ยก็ทูลเชิญนะครับเอาพระบรมสารีริกธาตุจำนวนเหล่านี้ กลับเข้ามาในเมือง
ครับ
<coughs> แล้วก็ได้มีการสมโภช <coughs> นะครับทำพิธีการบูชาถึงเจ็ดวัน
ครับ
ทีเนี้ยข่าวก็เลื่องลือไปยังเมืองแคว้นอื่นๆนะว่าได้ทราบว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับแล้วก็มีการถวายพระเพลิงแล้ว
ครับ ครับ
ต่างก็มีความเลื่อมใส
ครับ
นะครับจำนวนเจ็ดแคว้น ก็ดั้นด้นมาพร้อมกับกองทัพเพื่อที่จะมาขอ
ครับ
เอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปทำการบูชาสักการะเช่นกัน แต่ว่าอย่างที่ว่าก็เตรียมไว้สองทางเนาะ
ครับ
ถ้าขอดีๆได้ก็จะเอาไปแบบดีๆ
อืม ครับ
ถ้าขอมาได้ <coughs> ก็คงต้องใช้กำลังรบกันซึ่งถ้าเกิดรบกันจริงเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะก่อให้เกิดเหตุก็คือการบาดเจ็บล้มตายซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ครับ
ก็เลยได้มีการเจรจาพูดคุย สุดท้ายก็เลยตกตกลงตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่าเหมือนที่มันบาดหมางเหมือนที่มันเดือดร้อน
ครับ
<coughs> อันเขาเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย <coughs> ที่มีอยู่จำนวนสิบหกทนานนะ แบ่งให้เท่าๆกัน ก็คือแต่ละแคว้นเนี่ยนะครับก็ถ้ารวมแคว้นของมัลลกษัตริย์เนี่ย
ครับ
ก็รวมเป็นแปดแคว้นก็แบ่งกันไปคนละสองทนาน
ทนานนี่คือไหนครับ
ทนานก็คือเป็นหน่วยวัดนะครับช่างวัดตวงในสมัยโบราณ
อ๋อ คล้ายๆกับกิโลเมตรกิโลกรัมอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเราจะบอกมันเปรียบเทียบเท่าใดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะยืดยาวไป
ครับครับ ครับ
ทีนี้ก็มีบุคคลนึงที่มาทำหน้าที่แบ่ง <coughs> ครับเป็นบุคคลที่แต่ละเมืองแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือ
ครับ เป็นกลางนี่ตัวเนาะ
อ่าประมาณนั้น
ครับ
<coughs> เขาเรียกว่าท่านนี้ว่าโทนพราหมณ์นะครับโทนพราหมณ์ก็ทำการแบ่งนะครับ
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุออกเป็นจำนวนเท่าๆกันอ่าแคว้นละสองทนาน
ครับ
แต่เขาบอกว่าบางตำนานที่เป็นภาคพิสดารหน่อยนะเขาบอกว่า
ครับ
<coughs> โทนพราหมณ์ก็แอบมีหมกเม็ดแอบซ่อนพระเขี้ยวแก้วนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้บนมวยผม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าตำนานที่แบบภาคพิสดารบอกว่าพระอินทร์รู้ทราบความพระอินทร์ก็เลยมาเชิญพระเขี้ยวแก้วเนี่ยขึ้นไปประดิษฐานบนพระเกศแก้วจุฬามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ๋อ ครับ
แต่บางตำนานบอกว่าโทนพราหมณ์เป็นพระโสดาบัน
ครับ
อ่าเพราะนั้นถ้าบอกว่าพระโทนพราหมณ์เป็นพระโสดาบันเนี่ยเรื่องการแอบซ่อนเม้มไว้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ละเพราะพระโสดาบันเนี่ยรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต
ครับ
นะครับเพราะนั้นการนี้ผมเล่าเป็นหลายหลายมุมมองของฟังเนาะนะครับพอมีการแบ่งกันไปก็มีทั้งแบ่งในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
<coughs> อย่างที่เขาอู้กันไปตะกี้ว่าพระเขี้ยวแก้วเนี่ยก็ถูกอัญเชิญไปไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีอ่าในความเชื่อบอกว่าจะมีเจดีย์
ครับ ครับ
ชื่อว่าพระเกศแก้วจุฬามณีอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
พระเขี้ยวแก้วก็ถูกอัญเชิญไปไว้ที่นั่น รวมถึงพวกเครื่องอัฐบริขารเนาะของใช้ที่เกี่ยวข้องกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
อ่าอย่างเช่นผ้าปูลาดก็ถูกอัญเชิญไปที่
ครับ
อ่าดาวดึงส์เหมือนกัน
อืม
ส่วนผ้ากาสาวพัสก็คือเหมือนห่มคลุมเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถูกอัญเชิญไปที่พรหมโลก
ครับ
นะครับอ่ารวมถึงนะครับ <coughs> ในส่วนของนะครับ
ครับ
พระอรหันตธาตุนะครับก็เช่นเดียวกันนะแต่เพียงแต่ว่าเป็นกระดูกหรืออัฐินะครับของนะครับพระอรหันตสาวก
อืม ครับ
อ่ะแต่ทีนี้ถามว่าคำว่าพระธาตุเนี่ยจำเป็นต้องเป็นเกี่ยวข้องกับกระดูกหรือยังก็ก็จำเป็น
ครับ
นะครับบางส่วนในครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าของที่ได้สัมผัสปราณหรือสัมผัสพลังงาน
ครับ
ของผู้ที่มีคุณธรรมเนี่ยก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นพระธาตุได้
อืม
แล้วก็มีความเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมีคล้ายๆมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะส่วนตัวผมเองนะครับก็มีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับในแง่ของการ บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามีความเชื่อว่าถ้าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยถ้าเอามันไหว้มันสักการะบูชาเนี่ยพระธาตุจะเสด็จมาเพิ่มนะครับผมก็มีพระธาตุเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งไปให้ญาติธรรมนะครับปรากฏว่า
ครับ
พอหลังจากแบ่งไปเนี่ยแทนที่พระธาตุจะลดจำนวนเนี่ยกับปรากฏว่ามีพระธาตุเพิ่มจำนวนมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ
ครับ
หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้ไปเจอกับครูบาอาจารย์ครับครูบาอาจารย์ท่านก็มีเมตตานะครับได้ทำการอาราธนาเชิญ <coughs> บารมีของ พระบรมสารีริกธาตุนะครับเพื่อเราเห็นถึงพุทธบารมี
ครับ
โดยท่านใช้วิธีการคือเอาน้ำนะครับใส่แก้วน้ำใสๆเนี่ยนะครับน้ำบริสุทธิ์ใสแล้วก็เอาเม็ดพระธาตุหรือเม็ดพระบรมสารีริกธาตุลงไปส่งในน้ำ
ครับ
ปรากฏว่าพอเอาเม็ดพระธาตุนะครับลงไปส่งในน้ำโดยปกติของที่มีน้ำหนักเนี่ยนะครับเมื่อลงไปในน้ำมันก็จะค่อยๆตกลงไปที่ก้นแก้วเนาะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเม็ดพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกลับลอยจมลงไปก้นแก้ว
ลอยเนาะ
อ่ากลับปรากฏว่าลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
ครับ
แต่บริเวณที่ลอยเนี่ยนะครับก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับพื้นผิวที่ถูกกดด้วยของที่มีน้ำหนัก
อืม ครับ
และที่แปลกคือหลังจากนั้นก็มีการนำเอาพระบรมสารีริกธาตุอีกพระองค์หนึ่งนะครับหย่อนลงไปปรากฏว่าเม็ดพระบรมสารีริกธาตุทั้งสองพระองค์เนี่ยก็ค่อยๆวิ่งเข้ามาชนกัน
โอ้ เหมือนแม่เหล็กเนาะครับเนาะ
อ่าเหมือนมีแม่เหล็กนะครับก็คงเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของพลังงานบางอย่าง
อืม ครับ
นะครับซึ่งในแง่ของพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุธาตุที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
อ่าหรือในแง่ของนะครับความเชื่อนะครับอ่าอย่างกรณีของอีกกรณีที่ที่สำคัญนะครับก็คือมีเรื่องของเรื่องเล่านะครับในแง่ของอ่าการเสด็จของแก้วเสด็จ
ครับ
นะหรือพระบรมสารีริกธาตุนะครับอ่าในอ่าสมัยโบราณอาจจะเคยได้ยินเนาะ
ครับ
ว่าคนเฒ่าคนแก่ว่าวันดีคืนดีวันพระวันศีลจะมีลักษณะดวงไฟนะครับลอยออกจากเจดีย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ลอยไปสักใกล้รุ่งก็จะลอยพลิกมานะครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคนเฒ่าคนแก่ก็เคยเล่ากันนะครับและในสมัยนะครับช่วงปลายปลายรัชกาลที่ห้านะครับ
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่หกนะครับก็ได้มีประสบการณ์นะครับได้ทอดพระเนตรเห็นปรากฏการณ์แก้วเสด็จหรือพระธาตุเสด็จนะครับที่
ครับ
พระองค์ได้ไปประพาสที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้นซึ่งพระองค์ตอนแรกก็พยายามหาเหตุการณ์หาเขาเรียกว่า
ครับ
<coughs> หาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เอามาหักล้างแต่ก็พบเหตุผลที่สามารถที่จะหักล้างปรากฏการณ์นี้ได้
ครับ
ก็เลยทรงมีพระราชหัตถเลขานะครับไปกราบทูลในหลวงรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้ทรงพระเมตตานะครับตอบกลับพระราชหัตถเลขากลับมายังพระองค์ว่าสิ่งที่พระองค์เห็นนะอย่าได้แปลกใจไปเลยนะครับสิ่งที่เห็นเนี่ยเกิดจากพุทธบารมี
ครับ
ก็คืออำนาจของจิตอันบริสุทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พระบรมสารีริกธาตุเกิดการเสด็จเกิดเกิดการเคลื่อนที่
ครับ
ทีนี้นะครับอพอพูดถึงคำว่าพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะครับ ก็มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับบอกว่าคำว่าพระธาตุก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นส่วนที่สัมผัสเกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับหรือสรีระสังขารท่านเพียงเดียว
ครับ
หากจะเป็นของที่ได้สัมผัสกับปราณหรือพลังงานท่าน
ครับ
ก็สามารถเปลี่ยนสภาพเป็นพระธาตุได้นะครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นพระธาตุอันนึงที่เขาเรียกว่าพระธาตุเข้าบิน
ครับ
โดยมีตำนานความเชื่อนะครับว่าในสมัยพุทธกาลนะครับพระบรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมายังประเทศไทยเรา
ครับ
ในบริเวณที่เรียกว่า บริเวณแม่ระมิง
ครับ
นะครับทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแม่ระมิง
ครับ
มาพระองค์เสด็จมาแล้วก็แปลว่าได้พบกับชาวท้องถิ่นตรงนี้นะครับเรียกว่าชาวละวานะครับชาวละวาก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระองค์นะครับแล้วก็ได้ทำการถวายภัตตาหารถวายข้าวถวายน้ำแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ทรงฉันภัตตาหารเสร็จพระองค์ก็ได้เทเอาข้าวที่เหลือจากการฉันของพระองค์นะครับลงในบริเวณพื้นที่ตรงนั้น
ครับ เข้ากลบาทนะครับเนาะ
ข้าวก้นบาตรแปลว่าข้าวเนี่ยได้แปรสภาพเป็นเม็ดหินที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นในคลิปวิดีโอเนาะนะครับแล้วก็มีการเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยมีความเชื่อว่าพระธาตุข้าวบินเนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทวดารักษา
ครับ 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 ครับ
สามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับต่อมานะครับในยุคของเราเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่สิบปีนะครับ
ครับ
ก็มีพระสุปฏิปันโนพระท่านหนึ่งองค์หนึ่งมีนามว่าครูบาชัยวงศา
โอ้ ครับ
ท่านก็ได้มาพัฒนานะครับถือว่าเป็นตนบุญของจังหวัดลำพูนเนาะ
ครับ
คนที่อยู่อำเภอลี้จากหูจาท่านเป็นอย่างดี
ครับ
ท่านก็ได้มาพัฒนาวัดพระบาทข้าวต้มหรือพระบาทห้วยต้ม
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านได้เกิดนิมิตนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาปรากฏแสดงนิมิตว่ามีสิ่งที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
บริเวณห่างจากวัดท่านไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรเขาเรียกว่าบริเวณดอยเกิ้ง
อืม ครับ
ท่านก็ได้ไปประสบพบเจอกับพระธาตุข้าวบินตรงนี้
ครับ
แล้วท่านก็ได้ขอนะครับเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำมาจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็นำกลับมาแบ่งให้ญาติโยมศิษยานุศิษย์เนี่ยเอาไปบูชา
ครับ
โดยมีความเชื่อว่าพระธาตุข้าวบินนะครับถ้าเอาไปบูชาให้ดีเนี่ยคนที่บูชาพระธาตุข้าวบินมันไหว้พระสวดมนต์รักษาศีล จะทำให้พระธาตุข้าวบินเนี่ยนะครับมีการเพิ่มจำนวน
อ๋อ ครับ
รวมถึงจะทำให้ผู้ที่บูชาเนี่ยนะครับมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขบ่อดบ่อยากมีกินมีใช้
ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยก็สามารถอาราธนาเม็ดพระธาตุข้าวบินเนี่ยลงแช่ในน้ำเพื่ออาราธนาเป็นน้ำพระพุทธมนต์เอาไว้สงเคราะห์รักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งกายทั้งใจได้
ครับ ครับ
นะครับหรืออีกอันนึงนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้
ครับ
อันนี้เรียกว่าพระธาตุพระศิวลีนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือนามขององค์พระศิวลีท่าน
อืมครับ ครับ
พระศิวลีก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์นะครับสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นเอตทัคคะก็คือมีชื่อเสียงหรือมีความเป็นเลิศในเรื่องของลาภสักการะ
ครับ
แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่านจะเสด็จไปที่ไหน
ครับ
ถึงแม้เส้นทางหนทางจะมีความทุกข์ยากลำบากอ่าพระองค์ท่านจะถามว่าศิวลีไปด้วยไหม
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าพระหูว่าพระศิวลีไปแม้จะทางจะทุกข์ยากลำบากสักเพียงไหนเนี่ยก็สามารถช่วยให้อ่านะครับคณะหรือหมู่สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงพระองค์ท่านเนี่ย
ราบรื่น ครับ
เดินทางได้อย่างสะดวกราบรื่น
ครับ
มีทั้งมนุษย์ทั้งเทวดามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนดูแลตลอดเส้นทาง
ครับ
นะครับถ้าเห็นจากรูปทรงตรงเนี้ยนะครับคนโบราณเขาเรียกว่าพระธาตุพระศิวลีจะมีสันฐานคล้ายลูกยอ
ครับ
ถ้าอู้ถึงกำเมืองในอันนี้เป็นท้องหน่วยปตาเสือเนาะหรือหน่วยปะขี้เต่า
ครับ ครับ
นะพระธาตุพระศิวลีนะครับมักจะพบเจออยู่ในถ้ำ
ครับ
ที่เป็นถ้ำลึก มีความสะอาดนะครับมีความเงียบสงบอ่ามีน้ำใสไหลเย็นไหลผ่านและที่แปลกก็คือท่านบอกว่าพระธาตุศิวลีจะมีเทวดารักษา การปรากฏพบเจอพระธาตุศิวลีเนี่ยก็บอกว่ามักจะปรากฏอยู่เป็นกลุ่มก้อนอ่าเช่นพระธาตุที่มีขนาดเล็กก็จะรวมกลุ่มอยู่กับขนาดเล็ก
ครับ อ๋อครับ
พระธาตุที่มีเม็ดขนาดใหญ่ก็จะรวมกลุ่มกับเม็ดขนาดใหญ่
ครับ
อาจจะปะปะปนกัน
ครับ
แล้วก็เอามาบูชา พอบูชาเสร็จน่ะก็มีความแปลกประหลาดอันนี้อันนี้เป็นของส่วนตัวของผมนะครับ
อ๋อครับของแต้นะครับเนาะ
ของแท้ครับ
ครับ
ก็ทำบูชาเนี่ยบางครั้งก็เกิดจะมีปรากฏการณ์คือพระธาตุเนี่ยจะมีการงอกออกมานะครับพองอกออกมาเสร็จก็จะรุดออกมาเป็นเม็ดใหญ่
อืมครับ ครับ
ออกมาเป็นเม็ดใหม่
ครับ
นะครับหรือบางทีถ้าบูชาไปจากเม็ดเล็กๆอันนี้จากเม็ดเบื้องต้นประมาณเม็ด
อ๋อครับ
ประมาณนี้นะครับก็มีการขยายนะครับออกมา
โอ้มันแน่เจือนะครับเนาะใหญ่กว่าหัวแม่มือครับตอนนี้
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้ามองจากสายตาเขาอาจจะมองว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นก้อนหินเนาะ
ครับ
แต่ในแง่ของความเชื่อก็ถือว่าเป็นวัตถุธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าแต่ในความเข้าใจส่วนตัวผมมองว่าพระธาตุศิวลีที่เห็นตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นกระดูกขององค์พระศิวลี
ครับ
แต่น่าจะเป็นสิ่งที่อาจจะสัมผัสกับปานหรือพลังงานท่านหรือท่านอาจจะเคยเสด็จมาที่เนี้ยนะครับแล้วได้อธิษฐานเพื่อสิ่งที่อยู่ในบริเวณเนี่ยเกิดเป็นวัตถุธาตุก็คือเป็นพระธาตุขึ้นมาก่อนในความเชื่อนะครับแม้แต่ต่างศาสนาเนาะนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพระธาตุเหมือนกันนะครับ โดยเพื่อจะแบ่งพระธาตุเป็นสองกลุ่มเนาะ
ครับ
กลุ่มแรกก็คือพระธาตุที่เกี่ยวข้องกับองค์พระเยซูเจ้า
ครับ
นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพระธาตุที่เกี่ยวข้องกับนักบุญ
ครับ
อธิบายก่อนเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพระธาตุที่เกี่ยวข้องกับองค์พระเยซูเจ้านะครับก็คือเป็นของที่ได้สัมผัสกับพระวรกายขององค์พระเยซูเนาะ
ครับ
อ่าอย่างเช่นที่มีชื่อเสียงคือผ้าพันพระศพหรือผ้าห่อพระศพแห่งเมืองตูริน
ครับ
นะครับอ่าอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของอ่าตำนานนะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับองค์พระเยซูคือท่านได้ถูกอ่าตรึงกางเขนเนาะ
ครับ
พอสิ้นพระชนม์เสร็จเนี่ยนะครับเหล่าสาวกก็ได้ ทำการเอาผ้าเนี่ยห่อพันพระศพของท่านแล้วก็เอาไปประดิษฐานในอุโมงค์หรือในถ้ำ
ครับ ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นในแง่ของความเชื่อทางศาสนาคริสต์เนี่ยปรากฏว่าองค์พระเยซูเจ้าเนี่ยก็ได้ฟื้นจากความตายเนาะแล้วก็ทำการเทศสั่งสอนเหล่าสาวกของท่านแล้วก็เสด็จสู่สวงสวรรค์เบื้องบน
ครับ ครับ
นะครับอ่าหรือในส่วนอีกอีกอันนึงที่มีชื่อเสียงก็คือในเรื่องของพระธาตุลางย่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าซึ่งมันมีความเชื่อว่าเป็นลางย่านะครับที่เป็นที่ประสูติขององค์พระเยซูนะครับสมัยที่ท่านอ่าเป็นทารกแล้วก็ประสูติขึ้นมาในโลกเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าลางย่านะครับตรงเนี้ยก็ถูกมีการอัญเชิญนะครับและทุกวันนี้ก็มีการประดิษฐานนะครับอยู่ที่วัดแม่พระที่กรุงโรมนะครับอ่าในอีกส่วนหนึ่งก็คือพระธาตุของนักบุญอ่าถ้าเปรียบเทียบนักบุญเนี่ยก็คล้ายคล้ายๆกับหลวงพ่อหลวงปู่นะครับที่คนผู้เฒ่าศรัทธานับถือเนาะ
ครับ
นักบุญหรือเซนต์เนี่ยก็คือบุคคลที่เป็นบุคคลที่มีความเชื่อถือศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้าบางท่านถึงยอมเสียสละชีวิตนะยอมตายแต่ไม่ยอมละทิ้งความเชื่อ
ครับ ครับ
อ่าเป็นคนที่สร้างกุศลสร้างคุณงามความดี
ครับ
นะครับอ่าโดยพระธาตุในของนักบุญเนี่ยก็บอกว่าแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือพระธาตุที่เกี่ยวข้องกับสรีระร่างกายของนักบุญก็คืออาจจะเป็นสังขารของท่านหรือเป็นศพของท่าน
ครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพระธาตุก็คือเป็นของที่เกี่ยวกับของที่อยู่ติดตามเนื้อตามตัวท่าน เช่น เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ในการสวดภาวนาเช่นสายประคำนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพระธาตุที่เกิดจากการที่นักบุญได้สัมผัส อย่างเช่นเหมือนหลวงพ่อหลวงปู่เขาเนาะเวลาเขาไปกราบไหว้บูชาท่านนะท่านก็บางคนอาจจะมีของเนาะอย่างอาจจะมีสร้อยมีแหวนอ่ะหลวงปู่หลวงพ่อช่วยเมตตาอธิษฐานเสกให้หน่อยอ่านักบุญก็อาจจะมือสัมผัสหรือมือแตะเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์แบบอ่าในความเชื่อแบบคริสตศาสนานะครับอ่าจะไม่ได้แบบเป็นมองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบมูแบบทางพุทธบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ก็มองว่าเป็นสิ่งเป็นเครื่องระลึกนะครับในแง่ของการเชื่อมโยงพลังงานนะครับกับสิ่งเคารพศรัทธาสูงสุดก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
อย่างนักบุญเนี่ยก็มีความเชื่อว่านักบุญก็คือผู้ปฏิบัติดีเนาะ
ครับ
บางครั้งถ้าเราวิงวอนขอพระเจ้าเนี่ยนะครับลำพังตัวเขาเองอาจจะมีกำลังบ่พอเนาะ
ครับ
นะครับการจะวิงวอนขอผ่านนะครับเรานักบุญก็คือผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือว่าในแง่ของถ้าเป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยก็จะวิงวอนผ่านองค์แม่พระคือพระแม่มาเรียนะครับ
ครับ
เพื่อให้ท่านนำเอาคำขอของเราหรือคำวิงวอนเขาเนี่ยไปทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
นะท่านจะได้เมตตานะครับเพื่อเราได้ในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนานะครับหรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีในเรื่องของเกี่ยวกับนักบุญต่างๆในคริสตศาสนาเนี่ยบางคนไปเยี่ยมเยียนสักการะในสถานที่ที่ฝังศพของท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปสัมผัสกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยก็ปรากฏว่าก็เกิดเหตุอัศจรรย์หายป่วยหายต่างๆนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับบอกว่าเราจะมีพระบรมสารีริกธาตุมีพระอรหันตธาตุนะครับหรือมีวัตถุธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญต่างๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เอามากราบไหว้บูชาเนี่ยนะครับอ่าส่วนหนึ่งอ่าถ้ามองในด้านดีคือเป็นเครื่องสักการะบูชาเป็นเครื่องน้อมนำในเรื่องของการให้เรายึดกับสิ่งที่ดีกับความดีนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้บูชาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ
ครับ
สิ่งที่ดีและสำคัญที่สุดก็คือการน้อมนำเอาธรรมะคำสอนนะครับ
ครับ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมถึงคำสอนของพระสงฆ์สาวกฆราวาสหรือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเอามาน้อมนำใส่จิตใส่ใจแล้วก็มาคิดพิจารณาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับนอกเหนือจากการบูชาวัตถุภายนอก การยกระดับพัฒนาจิตใจก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับในแง่ของพระพุทธศาสนาจนกว่าเราจะนะครับเดินสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ ครับ
นะซึ่งเป็นแนวทางที่สำคัญที่สุดของศาสนาพุทธนั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้ในส่วนของตำนานเรื่องเล่าตำนานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุก็เพียงเพียงแค่นี้นะครับผม
ครับก็จบลงไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับหมู่เฮาเตยนะครับ
ครับ ครับ
อยากฟังเรื่องหยังนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์จืดเปิ้นจะไปค้นหาข้อมูลนะครับนำมาเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรหยังนะครับ เทพพรหมยมยักษ์ต่างๆนะครับเนาะครูบาอาจารย์
ครับ
อยากรู้อยากฟังอยากอะไรหยังนะครับเรื่องใด
ช่วงนี้อาจจะหายไปนานนะครับแต่ว่าเขาน่าจะพยายามมาให้ ไวกว่านี้บ่อยกว่านี้
ครับเดี๋ยวเราจะกำหนดในการลงคลิปเนาะถ้ามีผู้ติดตามนะครับอย่างต่อเนื่องมี เอฟ ซี คอมเมนต์นะครับ เราจะลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนไหนสัก สองสาม คลิปนะครับเอาไปเอาข้อมูลม่วนๆมาเล่ามาอู้กันนะครับเนาะ
ในสไตล์เรื่องเล่าเอาม่วน
ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ